พระอาทิตย์คักขนาดเลย ตื่นมาเช้ามาแดดกำลังเริ่มออก โคกนาโมเดล โคกนาโมเดลของบ่าวเจริญเด้อพี่น้อง ใผอยากชมก็มาชมได้เด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว น้องนะโมกลับบ้านแล้ว โคกนาโมเดลของบ่าวกี้เจริญ เลี้ยงปลา ไร่นาสวนผสมเด้อพี่น้อง ใผอยากมาชมมาเยี่ยมเบิ่งก็ได้ นาบ่าวกี้ ยายบัว ปลูกผักปลูกหญ้ากินคือเก่า ปลูกผักปลูกหญ้ากินคือเก่าเด้อ เพิ่นเอามาให้อาหารปลา มื้อนี้มาพ้อเพิ่นพอดี มาให้อาหารปลาเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดี ตื่นมาเช้าลมพัด น้ำหมอกก็ลง คล้ายๆ ว่ามันจะหนาวแล้ว อย่าลืมกดติดตามแม่บีจ๋าพาเพลินแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แม่บีจ๋าพาเพลินแหน่ แล้วสิมาหาสิ่งดีๆ ให้เบิ่งอีก บรรยากาศยามมื้อเช้า มีแค่นี้แหละเด้อพี่น้อง